สวัสดีครับนี้เราอยู่ที่บูธของโค้น เรากลายเป็นยุคตกยุคไปแล้วนี้พัฒนาเป็น M5 แล้วไม่ใช่ M4 M4 ก็จะเป็นรูปแบบเดิมเป็น M5 หรือว่า M5 สิ่งที่พัฒนาไปจาก M4 ก็คือ ตัวปลดแมกกาซีนมีทั้งฝั่งซ้าย ไอ้ bolt catch ก็คือไอ้ก้านไม้กองใหญ่ๆขึ้น ใหญ่ขึ้นนะ upper receiver เปลี่ยนรูปทรงใหม่ lower receiver เปลี่ยนรูปทรงใหม่ดูแข็งแรงหนา ทนดี อันนี้ก็ยกสูงตรงช่วงระหว่าง hammer pin trigger pin รหัสเขาคือโค้ด M5 นะครับ ฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวา ก็มีตัวปรับโหมดเป็นสวิตช์ ด้านขวาแล้วก็ อันนี้ตัวปลดลูกเลื่อนนะ สำหรับคนมือขวาก็ กดลงตรงนี้ นี่มีกระสุน ดู ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ โค้ด M5 M4 <laughs> เก่าไปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไปดูตัวนู้นดีกว่า น้ำหนักเบามาก ต่อไปเป็นโค้น ไม่รู้เรียกชื่ออะไรไม่ได้ถามแต่ว่า ทีแรกนึกว่าเป็น308แต่เป็นกระสุน 6.5 เมื่อกี้เขาบอก 6.5 แต่ว่าใช้ซองกระสุน ร่วมกับ 7.62 ใช้ได้ 10 นัดของ T-Max นะครับ upper กับ lower receiver ก็จะคล้ายๆ M5 เลยก็คือมีตัวปลดตรงนี้แล้วก็รูปทรงของ upper ก็คือเปลี่ยนไปเลย น้ำหนักกำลังพอดีข้างหน้าเป็นกล้องมองกลางคืนเมื่อกี้ เฮียเขาบอกว่า Night Vision เขียน Modular Caliber ก็น่าจะ ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่น่าจะแบบ ใช้ได้หลายขนาดอาจจะเปลี่ยนลำกล้องเป็น 7.62 ก็ได้ 6.5 ก็ได้ โดยรวมแล้วแม่งหล่อมากเป็น 6.5 เป็น 1/8 นะครับลำกล้องเป็น 1/8 คันหลังนี่ก็ได้ทั้งสองฝั่ง เมื่อกี้ของโค้น M5 ก็เหมือนกันดึงได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน โอเคสำหรับบูธโค้นก็ ใหม่ๆแปลกปลอมก็ มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพาไปดูบูธ Sig Sauer